อ่านะครับ วันนี้พี่วินจะเปิดร้านขายร
ทาแป้งก่อน
ถ ทาแป้งก่อนด้วยอ่า ร้านเปิดหรือยังครับ
เปิดแล้ว
อ้าวนลินเราไปซื้อรถกันดีกว่า ซื้อคันไหนเอ้าพ่อค้า คนขายคนซื้อไปแล้วเนี่ย
ตัง
ตังนลินซื้อรถคันไหนลูกนี่
พอ
รถพี่วินมีเยอะแยะเลย
เป็น
เห็นไหมร้านพี่วินมีเยอะ มีทั้งรถมีทั้งเครื่องบิน
มา หา
นี่
เอ๊ะ
ฮะ อ้าว อ้า
บิน
ว
ได้บิน
เอาคันไหนนลินเลือกเลย อ่านลินเลือกเลยครับ เลือกพี่วินดิเลือกรถที่พี่วินดิ คันไหนลูกคันไหน อ้าวพี่วินไปไหนเนี่ย
วิ่ง ได้ยังอ่ะ
ถามพี่วินที่กี่บาท คนขายนำเสนอหน่อย
วิ่ง สิบสองบาท
อ้าวสิบสองบาท อ้าวพี่วินให้แล้วนลินจ่ายตังค์ด้วย อ่า เอาคันไหนอีก
นี่
คันไหน เอาคันนี้เอาจ่ายตังค์ให้พี่วินด้วยนะ
ตัง ไป
อ่าได้มาแล
วิน้
ว อ้าว มีคันไหนอีก
มีเยอะเลย
มีเยอะเลยเหรอ โอ้รถเยอะเลยคันไหนที่จะคันไหนที่เร็วสุด
วิน คันนี้
คันนั้นวิ่งเร็วสุดเลยเหรอ
ใช่คันสีแดง
คันสีแดง แล้วคันไหนอีก
ลอง คันสีแดงคันเดียว
อืม
คันสีแดงก็คันนี้
อ๋อมีรถอะไรบ้างไหนแนะนำให้ฟังหน่อยสิ
มีรถแฮมเบอร์เกอร์มีรถแข่งมีเครื่องบินมี
อืม
รถวัวมีรถตักมีรถบรรทุกมีรถไถ
อืม อ่า
อาย
ซื้อไปแล้วไง แล้วมีรถอะไรอีกครับ
รถบัสแล้ว ก็
ไหนทางนี้แหละ
รถ
แต่ทางนี้มีรถอะไรบ้าง
ทางนี้มี รถบ้าน
รถอะไรอีก
รถกระบะ รถ ผสมปูน
อืม
รถ ปัน สารแล้วก็ รถ เกี่ยว ข้าวแล้วมีรถ ขยะสีเขียว
มีรถเก็บขยะด้วยเหรอ
แล้วก็มีซูเปอร์วิง
โอ้ เยอะแยะเลย มีซุปเปอร์วิงด้วยนี่ข้างบนอีก
แล้วมี ตรงนี้ก็มี
รถถังก็มีนะ
รถ เคน
รถเคน
รถถังแล้วก็
อืม
รถ รถเคนรถผสมปูนแล้วก็
อืม
รถ ไดโนเสาร์คันใหญ่ยักษ์
โอ้ นลินนลินซื้อรถอะไร
น้องซื้อซุปเปอร์วิง
น้องซื้อซุปเปอร์วิงเหรอ ว้าว
ให้น้องขายเป็ดดีกว่า
อ้าวได้
มีรถอะไรบ้าง มีรถอะไรบ้าง จ่ายตังค์มา จ่ายตังค์
อ้าว วินเป็นคนซื้อวินต้องจ่ายไม่ใช่เหรอ
เอาอ๋อ
<laughs>
ยัง
เออใช่ไหมนารินนารินเก็บตังค์ที่พี่วินด้วย
แต่ แปมือมา แปมือมา
อืมทาแป้งไปแล้ว <laughs> น้องทาแป้งไปแล้ว
เอาแป้งค่ะ หนึ่งสองสามเป็น
อ่า ว้าว อ่าเดี๋ยวเล่นกันต่อไปนะ หันมาก่อนสวัสดีครับหันมา
แปด
bye bye ก่อน bye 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 bye.